ร้อนชื่ออะไร
ชื่อเกียร์ครับผม
เกียร์อยู่ไหนนะ ว.ค
ครับผมมาจากชะอวด
ใช่ไหม โอเควันนี้คู่ต่อยเราไม่มาก็เลยได้มือใหม่อีกคนนึงมาสู้แทน เต็มที่นะ
ครับผม
ซ้อมมาบ้างใช่ไหม
เพิ่งหายป่วย
เพิ่งหายป่วย
ใช่ครับแต่ว่าลองดูไปไม่เป็นไร
โอเค <laughs> พูดอะไรวะ
ชื่อบอสครับ มาจากอ้อมค่ายครับ น้ำหนัก 53 มือใหม่ครับ
บอส บอสคุ้นๆน่ะบอสอยู่ในกลุ่มใช่ไหม
อยู่ในกลุ่มครับ
บอสยังไม่ได้รอบนี้ไม่ติดคู่ใช่ไหมจริง
ยังครับ ยังไม่ได้พูดเดียว
โอเคลองดู3 นาที 100% อ่ะ save พวกเรา save ทำยังไงก็ได้อย่าให้เพื่อนล้มอย่าให้เพื่อนลงที่พื้น เกียร์ดูเชิงหน่อยเกียร์ดูเชิงหน่อย ดูเชิงหลบหลีกดีๆหลบสวยๆโอ้ย บล็อกดีๆบล็อกแล้วสลิปหลบสวยๆสวนบ้างเป็นที ออกมาก่อนออกมาก่อนเกียร์ออกมาก่อน เกียร์ออกมาก่อน เกียร์ดูเชิงหน่อย เกียร์เล่นเกียร์เก็บคะแนนเขาพอเก็บคะแนน บอสอย่ากลัวถ้าเรากลัวเสร็จเขา บอสสวนได้สวนเลยบอส โดน สวย ไอเกียร์มันมาซ้อมกับเราบ่อยอะดิแต่คนโน้นน่ะไม่เคยมาเลย อุ้ยแม่ง ว่าจะปล่อยให้เขาเล่นตามสบายดิ กิดเข้าเช็คดิว่าเขาไหวไหม โอเคเขายังสู้อยู่ หมัดขวาปล่อยไปเลยบอส โอ้ยังสวนอยู่30 วิ โอ้ย อย่าต่อยหลังหัวนะ หมดเวลา โอ้ย เก่งมากเก่งมาก ยืนครบยกด้วยเว้ย อึดเอาเรื่องเป็นไงบ้าง
ได้แรงครับ
ได้แรงนะ
แต่ว่า จันเนื้อ
วันไหนแบบคันไม้คันมือไม่ต้องไปเตียนที่อื่นมาที่นี่ มีเพื่อนๆเยอะแยะ
เบาเนื้อ
เป็นไงบ้าง
ก็ หายป่วยมาต่อยน้ำมูกไหลไปเลย
ไม่สบาย โอเคโอเคต่อยดีมากเลยวันนี้
ก็ไหวครับ
สนุกมากสนุกมากเดี๋ยวขอภาพนิ่งหน่อย